อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่องเจ้า dinosaur ตัวนี้กันครับเป็นเจ้า dinosaur ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับดูโห มันเป็นเจ้า dinosaur บังคับรีโมทนั่นเองออกมาเลยครับ นี่มีรีโมทนะครับ1อัน แล้วก็ทำการใส่หางเข้าไปครับฟึบ โอ้ยอย่าพึ่งครับ ชึบนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ เราก็ทำการกดปุ่มตรงนี้มันก็จะร้องอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ทำการกดรีโมท นี่มันก็จะเดินหน้านะครับนี่ถ้ากดถอยหลังก็กดปุ่มนี้ เฮ้ย เฟี้ยวจัดๆนะครับถอยหลังทีนึง หูเสียงร้องเหมือนจริงมากครับเดินหน้าเฮ้ย ยังไงครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า dinosaur แบคิโอซอรัสคอยาวตัวนี้มาตัวนี้ดีกว่าเจ้าสไวโนซอรัส อันนี้มันจะเดินไม่ค่อยจะเดินนะครับใช่ไหม ชู2นิ้วนะครับ ต่อไปดูตัวนี้ดีกว่า frog กบ Cow วัว ตัวนี้แหละครับ แล้วตัวนี้ dog สุนัข นี่แบคิโอซอรัส คอยาว แล้วก็ dinosaur ติดปีกมีแสงมีไฟ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย